สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Super O อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งนะครับ เอ่อ นี่ครับ ก็ เดี๋ยว นี่เป็นพัสดุของลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ เป็นพี่ชายผมเอง ชายที่รู้จักกันนี่แหละ เดี๋ยวจะแกะเช็คก่อนนะครับ ก่อนเอาไปส่ง ก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ เฟซซุปโอ อ๋อ นี่นะครับ นี่ แล้วไม่ได้ไอ้ไอ้นี่ฮะนี่มีสติ๊กเกอร์แถมด้วยนะครับ เอ่อสนใจสามารถสั่งได้นะครับ ทักเฟซซุปเปอร์โอได้เลยไม่ก็เอ่อมีบ้านสวนนะครับ นี่ สนใจก็แถมสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ มันอาจจะกลับหัวนะครับ มันก็ เขียนว่ารันได้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ อาจแกะมาถ่ายรูปด้วยนะครับ เนี่ย นี่ครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าสั่งเยอะก็มีราคาส่งให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูข้อท่อด้วย นี่นะครับ นี่เป็นขนาดลูกเดิมนะครับ ข้อท่อ ยี่สิบเจ็ด มิล ยี่สิบ หรือ ยี่สิบแปด นี่นะครับ ผมไม่มีอะไรมาดีกว่านะครับ นี่ครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปส่งให้ลูกค้านะครับ จะอยู่ แถวบ้านบุกนะครับ เอ่อ ไปส่งให้พี่ฟิวนะครับ งั้นก็ ไปนะครับ
มาถึงแล้วครับ ก็ ไหนวะ บ้านแกแกบอกว่าอ่าอยู่ซอยห้วยเอ้ยไม่ใช่ ซอยหยวกกล้วยนะครับ แถวโรงโม่ เท่าไหนวะ ซอยหยวกซอยหยวกโอ้นี่วะ อ่าโอเคทุกคนเรามาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวเข้าไปเลย ซอยหยวก ขอโทษในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ในการถ่ายของเรา แกบอกว่าบ้านแกอยู่แถวสามแยก แถวสามแยก สามแยก บ้านแกอยู่สามแยก ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นสามแยกเลยนะ ครั้งนี้หรือเปล่า บ้านที่อยู่สามแยก เราก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะ โอ้ ก็เป็นตายตัวกูเนี่ย อัน พี่ครับ หูจักหูจักบ้านไอ้ฟิวบ่ครับ หูจักบ้านไอ้ฟิวบ่ บบ้านไอ้ฟิว อยู่ขวามือไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคนะทุกคนเราก็ได้ถามมาแล้ว บ้านที่มีตู้น้ำ ตู้น้ำว่าสัน ว่ามึง ท่านี้บอกว่า ไอ้ แม่นบ้านไอ้ฟิวบ่ครับ เอาของมาส่งให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อของนะ จ่ายเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อืมอันนี้ผมเก็บอันเช็คพัสดุนะเพิ่นแล้ว เรียบร้อยไปแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นนะ ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ พี่แกก็โอนตังมาให้อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว ครับ